วันนี้นะครับวันที่ 25 ธันวาคม พ.ศ. 2558 นะครับ ออกงานนี้แล้วนะครับ งานช่วยกีฬาเทศบาลนะครับ บรรยากาศนะครับณอำเภอวาริชภูมินะครับ งานกีฬา สีเทศบาลนะครับ อันนี้ ดุริยางค์โรงเรียนอนุบาลวาริชภูมิ